สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดแต่งสำหรับ Ford Everest นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่เป็นตัวกระจังหน้าพร้อมกับไฟ Daylight สีส้มนะคะสำหรับไฟ Daylight ตัวนี้นะคะ สามารถเพิ่มกับตัวกระจังได้นะคะ หรือจะไม่เพิ่มก็ได้ค่ะ มีให้เลือกสองสีนะคะ สีส้มกับสีขาวค่ะ กระจังหน้าทรง Raptor นะคะ สีดำเงาตัดดำด้านค่ะ กระจังหน้าวัสดุ เอ บี เอส นะคะ งานขึ้นขึ้นรูปตรงรุ่นนะคะ เป็นงานโมฉีดค่ะทำให้ตัวงานเป็นกระจังหน้าที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็งานผลิตขึ้นรูปที่ได้มาตรฐานนะคะทำให้งานออกมาแข็งแรงทนทานค่ะ และเข้ารูปสวยงามค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวครอบกระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานติดตั้งเข้ารูปตรงรุ่นเหมือนกันค่ะ ไฟเลี้ยววิ่งวิ่งออกด้านข้างนะคะ เป็น แอล อี ดี สีส้มค่ะสำหรับตัวครอบกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ใส่ได้ทั้ง Ford Ranger นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงตัวก่อน Next Gen นะคะ และ Ford Everest ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงก่อน Next Gen ค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ